เมื่อตัวกับใจห่าง
สนับสนุนรายการโดยปตท.
ต้องเริ่มจากพลิกใจให้พอเพียง
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ elifeebiz ครับเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 16 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีทางช่อง eBiz กับรายการที่จะพาท่านผู้ชม ไปพบกับความทันสมัยบนโลกของอินเทอร์เน็ตเพื่อชิงความได้เปรียบ รู้เท่าทันเทคโนโลยีไอทีและลดต้นทุนทางธุรกิจ ผมกิติชัยเจือจำพิพัฒน์และคุณชีพธรรมคำวิเศษผู้ดำเนินรายการ สวัสดีครับคุณชีพธรรม
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ 5 ตุลาคมท่านผู้ชมจำได้ไหมครับ เกิดอะไรขึ้นในโลก 5 ตุลาคม
5 ตุลาคมเกิดอะไรขึ้นครับ 5 ตุลาคม
ครับผู้ก่อตั้งบริษัท Apple ครับสตีฟ จ็อบส์เนี่ยเสียชีวิตไปจากโรคมะเร็ง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมาก็คือว่าระบบปฏิบัติการใหม่ที่อยู่ภายในเครื่องไอ iPhone เนี่ยแล้วว่า
ครับ
iPad iPod Touch เนี่ย
ของเก่าเนี่ยมันแค่ iOS 4 เท่านั้น
4 แต่วันนี้เราจะมาคุยกับ iOS 5 ที่อยู่ในเนี้ยนะครับ
5 ตุลาคมกับ iOS 5
ครับ มาดูกันว่ามันมีอะไรอัปเดตใหม่บ้างและมีอะไรที่น่าสนใจ
ครับผม ทันสมัยตื่นตาตื่นใจ
นะครับ เพราะว่าการเปิดตัวแต่ละครั้งเนี่ยมันมีอะไรแปลกๆใหม่ๆมา ท่านผู้ชมที่ไม่ได้ใช้ iPhone ก็ไม่จำเป็นจะต้องซื้อเหมือนกัน เพียงแต่รู้ไว้ว่าอ๋อสิ่งเหล่านี้มันมาประยุกต์เทคโนโลยีมันมาช่วยการทำธุรกิจช่วยชีวิตยังไงได้บ้าง
ครับ ครับ
นะครับ ก็วันนี้เราจะคุยเกี่ยวกับ iOS 5 ครับ
5ครับผมตัวใหม่ล่าสุดเลย
ครับ ครับ ช่วงนี้พักสักครู่ครับ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ elifeebiz นะครับวันนี้เรากำลังเจาะลึกเรื่องของ iOS 5 ครับคุณชีพธรรม
ครับท่านผู้ชมฮะที่ผมเกริ่นให้กับท่านผู้ชมเลยนะครับ ว่าวันนี้จะเจาะลึกแล้วก็มาดูคุณสมบัติใหม่ของ iOS 5 จริงๆมี 200 กว่ารายการนะ
ครับโอ้ จาก 4 เป็น
ใช่
5 นี่นะ200 รายการ
ใช่ วันนี้เราจะมา โชว์ให้กับท่านผู้ชมได้ชมเลยนะครับ
ด้วยผู้เชี่ยวชาญเลย
ครับคุณสรัญยุวนะที่ปรึกษาโซเชียลมีเดียของมหาลัยหอการค้าครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณสรัญมารายการเราหลายครั้งนะต้องรบกวนเรียกว่าเป็นฝ่าย
สวัสดีครับ
research เป็นฝ่ายวิจัยของรายการเราเลยนะครับถ้ามีอะไรใหม่ๆคุณสรัญจะต้องทดลอง
อืม ครับ คนแรกเลยลองคนแรกเลย
ครับ อ่ะมาดูกันเลยดีกว่านะครับมีทั้ง ทำไมมี2เครื่อง iPhone iPad มันใช้ด้วยกันได้ไหมระบบปฏิบัติการ
มี ใช้ด้วยกันได้ครับ
ครับ
iOS 5 เนี่ยตัวชูโรงของมันก็คือ iCloud
อืม
เคยได้ยินไหม
เรามาดูตัวย่อกันสักนิดได้ไหมว่า
ตัวย่อ
iOS
ใช่
คืออะไร
อืม
นิดนึงก่อนคือเพื่อสำหรับท่านผู้ชมบางท่านอาจจะไม่คุ้นกับมัน
ครับ
ครับ iOS 5 iOS คืออะไรครับ
iOS ก็คือระบบปฏิบัติการที่อยู่บนเครื่องตอนแรกเลยก็คือ
เครื่องที่หนึ่ง
iPhone นะครับ iPhone แล้วก็ตอนนี้ก็คือพอออกมาก็จะมี
ครับ
iPad
ครับ
ใช่ไหมครับ
ก็เหมือนกันเราใช้เครื่อง Windows ใช่ไหม
ก็เหมือนใช่เหมือนใน Windows ใช่ครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้สมาร์ทโฟนมี
เหมือนกับเครื่อง Windows
OS ของมันเองเลย
ครับ
ครับ
ทีนี้เรามาดูกันเลยดีไหมคุณสรันทดลองใช้แล้วดีขึ้นไหมชีวิต
ครับ
ง่ายขึ้นไหมง่ายกว่าตัวเดิมเปล่า
ง่ายกว่าตรงที่ในเรื่องของการลงโปรแกรม
ครับ
นะครับก็คือหรือการ backup ดีกว่า
อืม
เรื่องการลงโปรแกรมในเวอร์ชัน4เนี่ยมันลงสามารถลงผ่านตัวนี้ได้อยู่แล้ว
ครับ
ไม่ต้องไป sync กับ iTunes
ครับ
ที่อยู่ในเครื่องคอมใช่
ในเครื่อง คือปกติเวลาผมจะเอาลงโปรแกรมอะไรผมต้องมาเจ้าเครื่องเนี้ย
ใช่ต้องสั่งก็คือเราสามารถ ที่จะโหลดโปรแกรมได้จากตรงนี้อยู่แล้ว
จากตรงนี้เลย
ถ้าเป็น iOS 4 นะแต่พอเป็น
ครับ
5 ปุ๊บเนี่ย
อืม
การ backup อย่างเช่นสมมุติว่าเรามีเกมที่เราเล่นไว้
ครับ
เรามีข้อมูลการเงินที่เราใส่ไว้ในอย่างเช่น iMoney
ครับ
เป็นซอฟต์แวร์ด้านการเงินที่เราบันทึกรายจ่ายประจำวันไว้
รายรับรายจ่ายประจำวันครับ
ใช่แล้วเกิดเครื่องเกิดอยู่ๆมัน hang ขึ้นมา
แล้วข้อมูลเราเราก็ไม่รู้เลยว่า
ข้อมูลเราเมื่อก่อนต้องมา
อ่าฮะ
เครื่อง
restore จากที่เครื่องแต่เดี๋ยวนี้ไม่ก็คือ ดึงออกมาจากที่
แล้วไปเก็บไว้ที่
อินเทอร์เน็ต
โอ้โห
iCloud โยนขึ้นไปข้างบนเลย
iCloud โยนด้วยข้างบนเลย
แล้วกัน
อ๋อไม่หายแน่นอน
backup มีเนื้อที่ให้5 กิกะไบต์
อ๋อมีกำหนด5กิกะไบต์ครับ
ใช่5 กิกะไบต์
โอ้อันนี้ที่เขาเรียกว่า iCloud เป็นตัวชูโรง
ใช่ iCloud ใช่เป็นตัวชูโรง
ที่ Steve Jobs ทิ้งไว้ให้
ทิ้งไว้ให้
เอาละครับเรามาดูให้คุณสลัน demo ให้ดูเลย โชว์ให้ดูดีกว่าว่า เขาบอกว่าเนี่ย ซอฟต์แวร์อัปเดตของ iOS เวอร์ชัน5นะครับท่านผู้ชมครับมี200รายการ นะครับ มาดูทีละอันมีเรื่องของการแจ้ง iMessage แผงหนังสือพิมพ์การเตือนความจำ การรองรับ Twitter นะฮะมีเยอะแยะการปรับปรุงแอปพลิเคชันเครื่องกับกล้อง รูปภาพกับเครื่องกล้องปรับปรุงเมลปรับปรุงปฏิทินโอ้โหเยอะมาก iCloud อ่ะมาดูหลักๆกันก่อนดีกว่าอ่ะมาดูเรื่องของการแจ้งเตือนหรือว่า notification อ่ะเชิญเลยครับ
ปกตินะครับการแจ้งเตือนอ่ะมันจะมี
จะโชว์กล้องปุ๊บ
เดี๋ยวนะครับ
ครับอ่ะ
ปกติสมมุติว่าถ้าเราเล่นเกมอยู่เนี่ยฮะสมมุติว่าทำอะไรอยู่นะครับเดี๋ยวนะครับผมเปิด
ดูนี่ ครับ คุณสลันโชว์อ่ะ
เนี่ยครับ การแจ้งเตือนเมื่อก่อน
เยี่ยมเลย
มันจะเตือนที่หน้าจอแล้วก็ เกมก็จะหยุด
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องนะครับก็คือการเตือนเนี่ยก็คือจะอยู่ข้างบน
อ๋อจะโชว์ข้างบนว่ามันเตือนเข้ามา
ก็คือจะมาเตือนมันก็จะมีพลิกออกมาเตือนแต่ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องหยุดเล่นโปรแกรม
ปกติผมใช้มันจะโผล่มาตรงกลางเลยปึ้งเลย
ผมอะ ปึ้งเหมือนโดนขัดจังหวะเฮ้ยต้องมานั่งกดปิด
อ่า ครับ ครับอันนี้คือการแจ้งเตือนจะมาโผล่ข้างบนนี้
นะครับ ใช่
คือซ้อนไว้หน้าจอนั้นเลย
ใช่ซ้อนเข้าไปที่หน้าจอนั้นเลย
อ่าฮะอ่าฮะ
ครับอ๋อการเตือน
แล้วถ้าเกิดเป็นของ iPhone เนี่ยครับอย่างเงี้ยจะมี
iPhone โอ้โหหลายอย่าง
เนี่ยครับก็คือมีทั้ง
ผมช่วยถือ
ถ้า iPhone สังเกตว่าตรงนี้มี Twitter ด้วย
ครับ
มีเกี่ยวกับจริงๆถ้ามี Calendar ด้วยแต่ผมปิด Calendar ไปเพราะผมมีปัญหาเรื่อง
ปิดปฏิทิน
คือผมปิดปฏิทินเพราะว่าตอนนี้ปฏิทินเนี่ยมันไปซิงก์กับ Facebook มาแล้วมีวันเกิดมาเพียบเลยเพราะนั้นเพื่อนก็เกิดทุกวัน
อืม โอ้โห ครับ
ผมก็เลยปิดตรงนี้ไปครับผม
โอเค อันนี้คือเรื่องของการเตือนที่แจ้งมาใหม่ก็คือไปอยู่ข้างบนแทน
ใช่ นะครับมีทั้งการเตือนของ นี่ครับข้างบนจะมีทั้งเนี่ยครับสภาพอากาศ
โอ้โห
แล้วมีข้อมูลหุ้นด้วยแต่ผมปิดไปเพราะผมไม่ได้ดู
โอ้โห
ไม่ใช้ก็ปิดไป
อยู่ข้างล่าง
โอ้โหนี่รู้เลยนะฮะ
ครับ
จะแดดจะร้อนจะฝนจะตกหรือเปล่า
ครับ
ดูจากตรงนี้ได้เลยแล้วก็เตือน
ข้อดีคือการเตือนจะมาจากด้านบนเลย
ครับ
ครับ
อือฮึ นี่คือเรื่องการเตือน
ครับ
ครับผม
ต่อไปครับ
การอันนี้คือเรื่องของการแจ้งเตือนนี้เรื่อง iMessage
iMessage
iMessage คืออะไร
iMessage ก็คือ SMS นะครับ SMS แต่ว่าเคยเห็นของ BlackBerry ไหม ปกติ SMS เนี่ยถ้าส่งอ่ะ เสียตังค์นะใช่ไหม
SMS ถูกต้อง
เสียตังค์นะ
ผมเสียให้คุณซีส่งไปหาคุณซีข้อความละ3 บาท5 บาท6
ใช่
บาทก็แล้วแต่
อ่าฮะ
MMS ก็มีรูปภาพแนบไป
อ่าฮะ
แต่คราวนี้เนี่ยของ iMessage ก็จะมีอันใหม่ก็คือเขาจะเปลี่ยน จาก SMS ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเอาใหม่
ไหนดูซิ
นะครับจากตรงนี้เคยเป็น SMS
ครับ
เขาเปลี่ยนเป็นเข้า
อือฮึ
Message นะครับเปลี่ยนเป็นเข้า Message
ปึ๊บ
เปลี่ยนคำนะเปลี่ยนคำด้วย
คราวนี้ เปลี่ยนทำเสร็จแล้วเนี่ย นะครับ
อยากส่งไปหาใคร
อันนี้ก็คือถ้าเกิดเราอยากจะส่งนะครับเราอยากจะส่ง
สมมติ
ตรงเนี้ยก็ปกติก็ใส่เบอร์ใส่อะไรปกติ
ใส่เป็นเบอร์ถ้าใส่เป็นเบอร์เสียตังค์อย่าใส่
ใส่เบอร์
เสียตังค์
เป็นเบอร์ให้ใส่เป็นอะไรครับ
แต่ถ้าเกิด ใส่เป็น Apple ID
อ๋อแล้ว Apple ID ไปสมัครหาได้ที่ไหนครับ
ก็คือสมัครกับ Apple คือ Apple ID เนี่ยทุกคนต้องสมัครเพื่อโหลดแอปอยู่แล้ว
อ๋อ
ใช่ใช่
อ๋อครับครับ
ใช่ไหมครับก็คือต้องถาม Apple ID ของเพื่อนคืออีเมลที่สมัครเป็น
อ่า
Apple ID
ก็ของผมก็ชีพทำ33@gmail
ครับผม
ให้เปลี่ยน to เนี่ยส่งถึงใครอย่าส่งเป็นเบอร์หมายเลขโทรศัพท์ให้ส่งเป็น
พอส่งไปตรงนู้นปุ๊บก็จะฟรีเลย
Apple ID ครับ
อ๋อ
เหมือน WhatsApp เลย
อ๋อ
ไปทางอินเทอร์เน็ตเลย
ประมาณนั้นเลยใช่แค่นั้นเอง
อืมอืม
ภาพและเสียงก็ได้ด้วยหรือจะข้อความอย่างเดียวก็ได้
ง่ายๆ ครับ นี่ก็คือเขาทำมาเพื่อที่จะชนกับ WhatsApp โดยตรง
อ๋อโอเคโอเค
ครับผม
โอเคมาดูแผงหนังสือพิมพ์ต่อ
ง่ายๆมาดู Newsstand
พูดง่ายๆคือว่าถ้าใช้ SMS ถ้าเป็น Apple ด้วยกัน Apple ID ด้วยกันไม่เสียเงิน
ไม่เสียนั้นใช่
ครับ
แต่ถ้าเกิดบังเอิญช่วงนั้นไม่อยู่ในอินเทอร์เน็ต
มาดูครับเชิญ ครับ
บางทีอาจจะ เขาบอกว่าถ้าเกิดมันอยู่ในช่วงที่มันอะไรอ่ะมันอาจจะเก็บตังค์ได้ถ้าเกิด
อืม
มันอีกอันหนึ่งก็คือ
อืม
กรณีถ้าเกิดส่งเนี่ยครับ ถ้ากรณีที่ส่งนะครับ เนี่ยครับ message สีเขียวนี่คือ SMS
ครับ
อืม
นะครับแต่ถ้าเกิดเป็น message สีฟ้าเนี่ย จะถือว่าเป็นอินเทอร์เน็ต
อินเทอร์เน็ต
อืมโอ้โหนี่ทดสอบละ
แค่นั้นเอง ครับก็คือสีเขียวเสียตังค์
ครับ
เอาง่ายๆแล้วกัน
อ่ะมาดูเขาบอกภาษาไทยเขาบอกแผงหนังสือพิมพ์ภาษาฝรั่งเขาบอก newsstand ใช่ไหม
Newsstand
Newsstand
ก็เราเคยเห็นแผงหนังสือพิมพ์ไหม Newsstand จริงๆก็จะมีเล่มใหม่อัปเดตทุกวันวาง
เออแผงหนังสือพิมพ์ตามร้านอ่ะ เหรอ
รอบเช้ารอบบ่ายกรอบเช้ากรอบบ่ายมากมาย
เหรอ
ลักษณะเหมือนกันสมมุติว่าเราอันนี้สมมุติว่าเนี่ยผมยังไม่ว่างไม่ผมว่างเนี่ยเพราะว่ายังไม่ได้ซื้อคราวนี้ก็คือไปซื้อคราวนี้เป็นหนังสือพิมพ์
ดูปึ๊บ newsstand ครับ อื
สมมุติว่าสมัครรายเดือน
ม ครับ
เล่มใหม่ตอนเช้ามา auto download ละ
โอ้โห
อ๋อ มันมาวางตามแผงอะนะ
คือนิวยอร์กไท
วางให้เลย
เข้าแผงกันเลย
ม์
ใช่วางให้เราเลย
เออเออ
ครับผม
ของไทยยังไม่มีเนาะมีของฝรั่งนะ
คือผมยังไม่ได้ลองเล่นเหมือนกันนะครับ
ครับก็มี category ก็พูดง่ายๆก็คือเป็น
ครับผม
magazine
แอปสำหรับซื้อ magazine
เป็นหนังสือพิมพ์ โอ้โหเยี่ยม
คือเมื่อก่อน Apple เนี่ยมันจะมี การซื้อ magazine เนี่ยจะเป็นอีกอันนึงโอเคอะไรเนี่ยโอเคบีเนี่ย
ครับ อ่า อ่าอ่า
ตัวผึ้งเนี่ย
อ่า
ซึ่งคราวนี้เขา Apple ทำเองเลย
นี่มาละ
ครับผมเนี่ยครับเลือกได้
ครับ ครับผม
ทำไมกลายเป็น อาจจะต้องเลือก
โอเค
ในหนังสือครับเป็น category หนังสือ
ครับ การเติมความจำสำหรับรายการที่จะต้องทำ to do list นะฮะสิ่งที่ต้องทำหรือว่า Outlook อย่างนี้เป็นต้น
อันนี้ตัวใหม่เลยเพราะว่าเมื่อก่อนตัวนี้ต้องซื้อ
Reminder
อ๋อคราวนี้ฟรีแล้ว
ครับ to do ครับ to do เนี่ยจะเป็น
ถ้าลง iOS 5 มีฟรีเลย
ฮะ
ไม่ต้องซื้อนะครับ
อย่างอันนี้ครับเนี่ยจัดรายการเนี่ยผมจัด
อ่า
list ได้สมมุติว่า นี่ของที่ต้องซื้อน้ำท่วม
อ่า
อืม
ไฟฉายต้องทำ
สมมุติว่าซื้อแล้วไฟฉายซื้อแล้วมาไปตั้งเวลาได้เพราะนั้นมันก็จะไปอยู่
ไฟฉาย
มันก็จะไปเชื่อมกับ Calendar ด้วย
ครับ
แต่ในนี้ ในตัวนี้จะแยกกัน
อ่าฮะ
แต่เมื่อเราไปดูใน Calendar ของบนเครื่องนี้ ใน iCloud มันจะถูกเชื่อมกัน
ครับ
ครับผม
อันนี้ก็มาที่พูดถึงผมเคยดูตอนที่สตีฟ จ็อบส์เขา demo ก่อนเสียชีวิต คือ เขาจะบอกว่า Twitter เนี่ยจะแทรกเข้าเป็นส่วนหนึ่งในส่วนของ iOS 5 เลย
ให้ความสำคัญเลย
ให้ความสำคัญกับ Twitter ถ้าท่านผู้ชมนะครับ Twitter เนี่ยมันจะมีส่วนมากในเรื่องของเข้ามาแทนที่เรื่องของอีเมลแล้วทีนี้มาดูนิดนึง
คือปกติอีเมลเนี่ย มันลงไว้ให้อยู่แล้ว
ครับ
อันนี้ Twitter เนี่ยพอลง iOS 5 เนี่ยมันจะมีตัว คือไม่ต้องไปดาวน์โหลดที่แอปละ
ครับ
ก็คือฝั่ง
ใช่สมัยก่อนจะลงจะเล่น Twitter ต้องใช้เป็นแอป
ต้องไปหา
อ่า
ไปคือมันเป็นแอปเหมือนกันแต่เป็นแอปที่สามารถที่จะไปเปิด ในส่วนของ Setting นะครับไปอยู่ในของ Setting ว่าสามารถที่จะ
ครับ
ก็คือ ใน Setting เนี่ยมันจะมีในส่วนของ Twitter เนี่ยครับ แต่ว่าเดี๋ยวไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนก็คือกดเปิดตรง
อ๋อ
Setting ตรงนั้น
ครับ
เหมือนกับเปิดนะเปิดการใช้ Twitter on ปุ๊บเนี่ย
on
Twitter ก็จะถูกลงมาอัตโนมัติเลย
เป็นแอปเลย
เป็นแอปเลยคราวนี้เกี่ยวอะไร
อืม
ทำไมต้องมีอัตโนมัตินะครับทำไมต้องมี
อย่างนี้ใช่ไหมครับเนี่ยครับ install ขึ้นมาเลย
ค่ะอย่างนี้ครับใช่ install เข้ามาเลย ก็คือ Twitter เนี่ยสามารถที่จะทวีต ผ่านแอปได้3อันก็คือ Photo
โอ้โห อือหือ
ใช่ไหมครับ Photo เราสามารถที่จะเนี่ยครับ
ส่งเป็นรูปภาพ
กดบัฟ แล้วก็เนี่ยครับมีปุ่มทวีตได้เลย
อื
ครับปุ่มทวีตเข้าได้เลยเห็นไหมครับ
มเฉียบขาด เฉียบขาดมาก
เป็น shortcut นะเหมือน
ใช่ครับ
shortcut ให้กดปุ๊บส่งไปเลย
คือแทนที่จะมีแค่เมลเฉยๆใช่ไหมส่งเป็น
อ่า
MMS คราวนี้มีทวีต
อืม คือฝังเข้าไปในเมนูเลยเป็น Twitter เลย
ฝังเข้าไปในเมนูเลย
คือของเก่าต้องไปเลือกรูปแล้วมันจะตกแค่อีเมลหรือไม่ก็เราต้องเปิดโปรแกรม
ใช่ได้แค่อีเมล ใช่
Twitter ก่อนโอ้เยี่ยมมากอ่ะอันที่สอง
อันที่สอง
เดี๋ยวเราต่อครับเดี๋ยวเวลาหมดก่อน
เอาพักก่อน
อ๋อหมดแล้ว
ขอเราพักก่อนเดี๋ยวกลับมาต่อช่วงต่อไปนะ
ครับเดี๋ยว โอ้โหกำลัง
ครับ
ครับพัก
สนุกมากนะฮะ
กำลังมันมากเลย พักสักครู่ครับ
ครับ